ดูดวงรายวัน 12 ราศีประจำวันที่ 4 เดือนมิถุนายน 2566 ท่านที่เกิดราศีมังกร วันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในที่เงียบๆ หรือบางท่านก็มีโอกาสได้ไปพบปะผู้ใหญ่ หรือบางท่านหากว่าผู้ใหญ่เจ็บป่วยก็มีโอกาสที่จะไปเยี่ยมไปหา หรือบางท่านอาจจะต้องมีความหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่ ด้านความรักอาจจะมีความวิตกกังวลใจกันอยู่บ้าง แต่โดยภาพรวมก็ถือว่ายังรักกันดีอยู่ ส่วนด้านการเงินคุณยังมีเงินหมุนเวียนสะพัดดีมาก ดูดวงท่านที่เกิดราศีกุม หากวันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกล ก็มีโอกาสที่จะเดินทางได้ประสบความสำเร็จ และได้รับความร่วมมืออย่างดีทุกๆฝ่าย และมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการพบปะเพื่อนฝูง หรือพบปะผู้ใหญ่ก็ประสบความสำเร็จดี ด้านการเงินคุณยังมีโอกาสที่จะหาเงินเข้ามา แต่ว่ามันก็มีรายจ่ายเยอะ ส่วนมากก็จะหมดไปเกี่ยวกับการเดินทางไปนู่นไปนี่ และเกี่ยวกับเรื่องลูกหลาน หรือหมดไปกับสิ่งที่คุณอยากได้ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ก็ถือว่ายังคุยกันได้ดี แต่สำหรับคนโสดต้องระมัดระวังคนมีเจ้าของเข้ามา หรือระวังเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวเส้นเอ็นต่างๆ หรือบางท่านอาจจะปวดฟัน และบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวัง หรือบางท่านอาจจะต้องมีเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องรถหรือเรื่องบ้าน ดูดวงท่านที่เกิดราศีมีน หากท่านใดที่รอฟังข่าวดีๆอยู่ หรือติดต่อประสานงานด้านต่างๆเอาไว้ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนั้นๆ หรือคุณขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งการปรึกษาหารือกับเพื่อนฝูง คุณก็จะได้รับข่าวดีนั้นๆ ด้านความรักหากมีความไว้ใจซึ่งกันและกัน ความรักก็จะไม่มีปัญหาอะไร ส่วนด้านคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ และเป็นช่วงเวลาที่คุณขยันหารักและขยันหาเงิน แต่การมีเงินเยอะดีกว่ามีความรักมากนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมษ วันนี้คุณมีโอกาสที่จะไปในสถานที่ดีๆ หรือบางท่านอาจจะไปวัดไปวา หรือบางท่านก็อาจจะพักผ่อนนอนหลับสบายใจ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ให้ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน คู่รักของคุณให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน ด้านการเงินคุณยังมีรายได้เข้ามา หรือบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องโลกออนไลน์ก็ต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้มากๆ ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤษภ บางท่านก็อาจจะหนีความวุ่นวายใจไปอยู่ในสถานที่เงียบๆหรือเดินทางไกลไปพักผ่อน เป็นช่วงวันที่คุณควรจะปล่อยวางและพักผ่อนสมอง หากท่านใดที่ไม่ได้ไปไหนเลย คุณก็จะมีเรื่องที่ต้องคุ้นคิด หรือมีความหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว คู่ของคุณก็จะคอยจับผิดคุณอยู่ และคุณควรระวังเกี่ยวกับเรื่องรักสามเศร้า ส่วนคนโสดแนะนำว่าให้ขยันหาเงินมากกว่าขยันหารักนะคะ เพราะว่าถ้ามีความรักมันอาจจะเป็นรักที่วุ่นวายหรือทำให้คุณมีปัญหาได้ ดูดวงท่านที่เกิดราศีเมถุน วันนี้คุณก็จะมีความสุขใจมากขึ้น หลังจากที่มีความเคร่งเครียดมา 2-3 วัน แต่ก็ไม่ควรไว้วางใจนะคะ เพราะว่าด้วยเกณฑ์ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องความทุกข์หรือการเจ็บป่วยไม่สบาย หรือต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการถูกหลอกลวง ด้านการเงินคุณยังมีรายได้เข้ามา แต่คุณมีภาระที่คุณต้องจ่าย ด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกรกฎ หากท่านใดที่ต้องทำงานวันนี้คุณต้องใช้ความคิดและใช้ความรู้ความสามารถสูงเลยทีเดียว อาจจะมีผู้ทดสอบความรู้ของคุณ หรือบางท่านอาจจะมีความหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องผู้ใหญ่ หรือมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือบางท่านอาจจะมีความรู้สึกท้อแท้ว่าทำดียังไม่ได้ดี ด้านการเงินคุณยังมีเงินไว้ใช้จ่ายหมุนเวียนดีค่ะ ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีต่อกันสำหรับคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อน ทางด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องหัวสมองหรือการกินยาผิด ดูดวงท่านที่เกิดราศีสิงห์หากท่านใดที่ต้องเดินทางไกลหรือใกล้ควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนนะคะ และช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือเพื่อนที่เข้ามาหรือญาติพี่น้องที่เข้ามารบกวนคุณ ด้านความรักท่านใดที่มีความรักมีครอบครัวแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจผิดกันได้ ส่วนคนโสดแนะนำว่าให้โสดไปก่อน ด้านการเงินคุณยังมีรายจ่ายเยอะเลย วันนี้หากคุณได้พบกับผู้ใหญ่ก็จะมีโอกาสได้รับคำแนะนำที่ดี หรือไปไหว้พระหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จ ดูดวงท่านที่เกิดราศีกัน บางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลไปเยี่ยมญาติหรือไปหาเพื่อนฝูงที่อยู่ไกลกัน หรือบางท่านก็หาที่สงบเพื่อที่จะไปทำบุญหรือไปทำสมาธิ หรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องที่กุ้มอกกุ้มใจคิดมากจนนอนไม่หลับ ด้านความรักมีโอกาสที่ความรักเก่าจะวนกลับมา แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะราบรื่นสำหรับคนที่มีคนรักมีครอบครัวแล้วที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ด้านการเงินช่วงนี้การเงินของคุณสะพัดดีมาก และมีรายได้เข้ามาแบบฟุกๆ หรือได้เงินมาด้วยเสน่หา ดูดวงท่านที่เกิดราศีตุลคุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล เช่นได้งานจากทางไกลหรือเงินทองที่คุณเสียไปแล้วมันก็มีโอกาสที่จะได้คืน และคุณจะโชคดีจากคนรักของคุณคู่ของคุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจหรือให้การสนับสนุนคุณสำหรับคนโสดก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ และทำความรู้จักกันมากขึ้น ดูดวงท่านที่เกิดราศีพฤศจิกบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการไปพักผ่อนหรือไปสร้างบุญสร้างกุศล หรือหากท่านใดที่ต้องทำงานอยู่วันนี้คุณจะใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีเพื่อมาแก้ปัญหาต่างๆที่ค้างคาอยู่ หรือหาวิธีในการสร้างรายได้เข้ามาเพิ่มเติม ด้านสุขภาพช่วงนี้คุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ หรือนอนไม่ค่อยเป็นเวลา ทางด้านการเงินคุณยังมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองมีรายได้เข้ามา ด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวแล้ว ก่อนหน้านี้หากคุณมีปัญหาอะไร ช่วงนี้ก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสดช่วงนี้แนะนำว่าให้รักตัวเองให้มากๆ หากมีคนเข้ามาหรือคนคุยก็ควรจะดูให้ดีๆก่อน ดูดวงท่านที่เกิดราศีธนู หากท่านใดที่มีการเจ็บป่วยอยู่ก็มีโอกาสที่จะดีขึ้น หรือท่านใดที่มีปัญหาอยู่วันนี้คุณก็จะรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้น และทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้คุณจะสามารถจัดการเรื่องต่างๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะไปไหน มันก็จะสมดังใจคุณ ด้านการเงินคุณมีรายจ่ายเยอะพอสมควร และรายได้บางอย่างคุณอาจจะพลาดไป ด้านความรักช่วงนี้หากคุณต้องห่างกันก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่หากว่าอยู่ด้วยกันอาจจะต้องมีปัญหาขัดแย้ง ท่านใดที่เป็นโสดแนะนำว่าช่วงนี้ให้โสดไปก่อน